BABYMONSTER BABYMONSTER
มัน teaser เราว่าอะไร teaser เราว่าอะไร
เนี่ยในแนวนั้นอะตื้อตื้อตื้อวันนี้เป็นชื่อเพลงว่า FOREVER
Alright, okay. Okay, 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 alright, okay.
โอเคโอเค
I got no worries on my mind.
ของผมนะพักร้อน
So you can
ใส่แรปมาร้องอะอุ๊ย
อุ้ย
I fulfill my fantasy, and you can watch and see. 박수는 쳐보지.
อุ๊ยเหมือนไอ้นี่
ในตอนแข่ง
เออ
They say she
แพงมากเป็นแบบ
โอ้มาช็อปมาช็อป
เจ้าหญิงมาอุ๊ย วาย
I'm dancing in the
ว้าว
Can't stop this
โอ้
ว้ายปริตาอุ้ย
ว้าว
หมุนแบบ อุ้ยลามิ อุ้ย The Face มาก ทำไม The Face จังเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย
เออนะ
โอ้ โอ้
เออเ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 อ Gonna
อุ้ย
live forever
อ้าวซินเดอเรลล่ารองเท้า
What it is.
อุ้ยแรป
ว้าว
Put a million on the rock my type. Never seen it in your life.
จึ้งอ่ะ
อุ้ย เหมือน MV แรกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยชิคตัน
ว้าว
โอ้โห อาสาแรปชิคตันเต้นเมื่อกี้
สวยอ่ะ
โอ้
จะทู
กลางเมืองเลยนะคะ มัน feel แบบ feeling Friday night อะไร
โอ้อันนี้ feel แบบ
อุ้ย อู้
มิตรเข้าขวัญ อ่าอ่าอ่าเอออ่าอ่า
เบอ ร์
อ่าโอ้
signature ต้องมีรถ
มีรถ
เพลงน่ารักนะ เอาแล้วรุนแล้ว
อู้รถบิน
อ้าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่าเพิ่ง อุ้ยชนบิดพอเรามากโลล่าอุ้ยบินขึ้นไปเลย โอ้โห
โอ
โอ้
้
เวอร์มาก
ชมพูแบบขั้นสุด โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
We forever, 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 ever, ever.
โอ้โห
เออลามิสะบัด
โอ้โห เวอร์มากอ่ะ หุยเขาเปลี่ยนโลกว่ะอันนั้นคือโลกว่าตรงกลางอ่ะ
เออ
เขาจะมาเขย่าโลก
อ๋อ
โอ้โอ้เอเอเอเวอร์
เออ
feel แบบ YG จะมาเขย่าโลกปะ
เอาเป็นเจ้า
I'm gonna live forever
ชีฝันค่ะคุณนะ
ก็ชีอยากจะเป็นไง
อืม
ใครมา
มีคนมามีคนมา
อันนี้คือแกงมากเลยเนี่ย เป็นทำนองตอนจบ
เออ
หรือเป็นเพลงต่อไป
ใหม่ๆ
อืม
ก็ชอบท่าเต้นก็
อืม
น่ารักมันเหมือนผสมอะไรหลายๆอย่าง
เออ
แต่ว่าชอบ MV แพง MV สวยทุกคนแบบ
อืม
ทุกคนโตแล้วงงงงเหมือนกันทุกคนโตแบดแบดแบดอัพอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แล้วคือทุกคนแบบ
เออ อืม อุ๊ยอุ๊ย
อย่างเงี้ยทุกคนอย่างเงี้ย
เออเออ
ทุกคนสัมผัสอย่างเงี้ย
นี่ว่าที่ชอบท่อนฮุกนะ for เอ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 อะไรอย่างเงี้ยมีความกลิ่นความเป็นแบบ
forever
luxury brand ต้องจับอ่ะ ฉันสามารถจับ luxury brand ได้หมดแล้วนะ อย่างตอนเราดู Blackpink ใช่ป่ะ มันก็จะมีเปลี่ยนโลกให้เป็นสีชมพูใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นสีดำอะ feeling มันคือแบบ feel แบบสี YG ป่ะ
อืม
คือเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็น YG style อะไรอย่างงี้ป่ะ
หรือเขาเล่าเรื่องความฝันของเขาที่เขาแบบอยากเป็นอะไร
BABYMONSTER เนี่ยก็จะเป็นเหมือนอีกกลุ่ม iconic กลุ่มหนึ่งที่จะกระจายไปทั่วโลกเหมือนกันแล้วมันกลายเป็นดำไปหมดอะแล้วทุกคนก็เหมือนมา
อ่าฮะอืม
celebrate อะ
อืม
มาแบบมา celebrate กับ YG อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว้าวเออเออ
ไป
เออเออ ทุกคนน่าจะไปปาร์ตี้กันมาไปซ่าไปซ่าออกไปซ่า
เออ อาจจะไม่ได้ฝัน
ออกไปซ่าตอนคืนแล้วให้กี่คะแนนเพลงนี้
8เต็ม10เต็มเท่าไหร่อ่ะ
พี่
หักนิดนิดหน่อยหน่อยๆไม่ต้องโกรธกันหรอก ไม่ใช่ไม่ชอบชอบ
จะได้12แล้วกัน
โอ้โห
เต็ม10จะได้ไปบอกเธอให้มันเต็ม10
ทำไมมันถึงเกินในพูดหน่อยสิ
คือตอนนี้เหมือนกับแฟนเบฟมอนก็มีความแบบคนลุ้นว่าแบบว่าน้องๆ7คนจะไปแตะแบรนด์ไหนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ๋อแต่เมื่อกี้ก็คือเพลงเริ่มตั้งแต่ต้นเลยใช่ปะเอาใจว่าเพลงนาน
เออ ใช่เริ่มเพลงนานเลยแต่อาจจะไม่นานก็ได้นะอาจจะตัดท่อนออก
อืม แต่ดูสั้นๆเนาะฟังแบบฟังมันจบละ
เออฟังแป๊บเดียว มันอิ่มแล้วไง
เออเออเออ
แต่เรื่องราวของความแบบอยู่ในโรงแรมไปเที่ยวไป hotel อะไรก็โอเคหมายถึงว่า feel แบบมาพักอยู่ในโรงแรมหรูโรงแรมหนึ่ง feel คล้ายๆกับ Hotel Transylvania ที่แบบปีศาจต้องมาแบบ มาพัก
อ
ก่อนที่จะแบบไปอือกทำงานต่ออะไรอย่างงี้
มเออ get โดนจำกัดกรอบ
ถูก
เพราะว่าหลายๆอย่างอะไรเงี้ยได้เห็นเพลงใหม่ก็ดีใจ แต่ก็ยังนอยอยู่เพราะไม่ได้ไป
และ งานไม่ได้ไปงานไหน
ทุกอย่าง
ฉันว่ามันเหมือนกับ ฉันว่ามันเหมือนเพลงของ Lady Gaga
เออ
มันมีเพลงนึง
แต่มันมีความอินเตอร์นะหมายถึงว่าแบบมันไม่ได้แบบเกาหลีจ้าคือทำนองอ่ะทำนองนี้เลยแต่ชอบดนตรีตอนต้นที่มันแบบตึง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 แบบเออ
ใช่ อืม ตึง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 
น่าจะเต้น
โอเค โอเค
โอเค alright โอเค
alright โอเคโอเคแต่ชอบพอเปิดมาคืออึ้งเลย
โอเคโอเค BABYMONSTER
เตอร์โอเคเหรอ
แต่มันทำดีอ่ะหมายถึงว่า
ชอบโทนสีนะสีฟ้าขาวอะไรแบบเนี้ย
เออ
มันดูดี
ชุดใช่
อืม
ฉันชอบซีนในนั้นแหละซีนเต้นเหมือนเต้นในห้างอ่ะ
อ่าอ่า
เต้นลูกโลกอ่ะความตึก
ดูยิ่งใหญ่
หน้าตึก RS อะไรเงี้ย feel <laughs> feel แบบความใหญ่ๆอะไรเงี้ยเลิศเลิศ แต่ให้เลยดูพุพาริตาเอาเลยเอาไปเล่น MVP อันนั้นอะ
กลัวตุยอ่ะกลัวฟาริต้าตุยมากนะจุดนั้นอะ
ป๊า โอ้ไม่ต้องกลัวตายค่ะถ้าลอยขึ้นไปขนาดนั้น คุณพี่เหาะได้แล้วค่ะอย่างนั้นอะ <laughs> คุณพี่ไม่ต้องกลัวตายแล้วถ้าคุณพี่ลอยไปถึงจุดนั้นแล้วอะ นี่รถไม่มีคนขับด้วย ไม่คืองงคือตอนนี้งงว่านางเป็นเจ้าหญิงที่แบบว่าแอบหรืออะไรถูกไหมเพราะว่า มันมีเวลาเที่ยงคืนแล้วก็มีส้นสูง
อืมอืม
ที่วางเหลือข้างเดียวเหมือนเซนเดอเรลล่าที่บอกว่าเที่ยงคืนจะต้องรีบกลับแต่นี่กลับกันเที่ยงคืน
อืม
ก็หนีออกมา
หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อะถ้าเราแบบเดาทุกๆเพลงต่อๆกันก็คือตระกูลพวกเนี้ยเขาอาจจะเป็นเกิดมาในตระกูลปีศาจที่มีชื่อเสียงมากๆในเหมือนใน MV ที่แล้ว
อ่า
แต่ว่าแบบพอเขาได้เกิดเป็นปีศาจสมมติว่าฉันเกิดเป็นปีศาจมัมมี่เงี้ย
เออ
พ่อที่ฉันที่เป็นมัมมี่ก็เหมือนกับ BABYMONSTER อะที่คนคาดหวังว่า
อ่า
พอเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ YG ก็ต้องเป็นเหมือนกับ เกิร์ลกรุ๊ปวงเก่าๆของ YG อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆคือเขาก็อยากจะโลดแล่นเป็นปีศาจในแบบฉบับความโหดร้ายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
หมายถึงว่าคอนเซปต์แบบ คอนเซปต์รวมๆใช่อะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
ไม่อยากให้ไปเทียบกับรุ่นพี่รุ่นเอยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ว่าจริงๆคือเรานี่รู้สึกว่า YG มันคือแบบ YG มันคือ
ก็คือ YG ใช่ไหม
YG มันคือ YG จริงๆทุกอย่างที่เอากลับมาทำมันคือแม้แต่ MV อ่ะ
อืม
มันก็คือใช้มุกแบบมุก YG อ่ะเหมือนในเราเคยเห็นขี่รถแมวขี่รถอะไรในแบบเพลงแบ็คพิงมาก่อนใช่ปะ I don't wanna tie the how is bad low man Whoa whoa whoa
ลุกอะ
อืม
จริตลุกอะแบบนี้ ใช่โอเค แงแงแง
ไม่
ไม่